ที่บึงกาฬของเราก็มีการไล่ต้อนโขลงช้างนะคะกลับเข้าป่านะคะหลังจากลงมากินข้าวนาปีของชาวบ้านเสียหายนะคะเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะในช่วงเช้าประมาณ 6 โมงเช้านะคะก็อันนี้เป็นคลิปภาพเหตุการณ์นะคะที่ทางเจ้าหน้าที่ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวค่ะได้ร่วมกับผู้นำชุมชนนะคะบ้านภูทรายทองหมู่ 14 ตำบลบ้านต้องอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะคะไล่ต้อนโขลงช้างป่าค่ะกลับเข้าไปนะคะในพื้นที่ป่าภูวัวหลังจากมีการลงมาหากินนะคะในตอนกลางคืนแล้วก็หากินข้าวนาปีที่ชาวบ้านปลูกไว้ด้วยซึ่งกำลังจะเก็บเกี่ยวแล้วด้วยนะคะโดยในคลิปนะคะก็พบว่ามีช้างป่าตัวใหญ่ค่ะหรือว่าเจ้าหน้าที่เรียกว่าเจ้างาคู่นะคะเดินออกหน้าโขลงตามด้วยช้างตัวเมียและลูกๆนะคะและช้างตัวผู้ตัวเมียไล่เลี่ยกัน และช้างตัวสุดท้ายนะคะที่พิการนะคะขาหน้าทั้งสองข้างเดินกระโผกกระเพกนะคะตามหลังก็โดยมีช้างตัวเมียนะคะนำหน้าคอยให้ความช่วยเหลือซึ่งการนับคร่าวๆนะคะก็นับได้ประมาณไม่ต่ำกว่า10ตัวค่ะแต่ชาวบ้านบอกว่าบางทีก็เหมือนนับได้17ตัวเป็นอย่างต่ำเลยนะคะแล้วก็หายเข้าไปนะคะในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัว นายบุญโฮมศรีหาชัยนะคะผู้ใหญ่บ้านก็ให้ข้อมูลว่าจากการสำรวจเบื้องต้นนะคะพบว่ามีนาข้าวของชาวบ้านเสียหายหลายรายค่ะแต่ยังไม่มีชาวบ้านมาแจ้งในเรื่องของความเสียหายนะคะเบื้องต้นก็มี นาข้าวของนายเดชศักดาวงศาแก้วค่ะอายุ71ปีนะคะอยู่ที่ตำบลบ้านต้องอำเภอเซกานะคะก็มีช้างเดินผ่านลงไปในนาข้าวนะคะแล้วก็เหยียบย่ำกัดกินเมล็ดข้าวที่รอเก็บเกี่ยวเสียหายประมาณ2ไร่นะคะนอกจากนี้ก็ยังมีอุปกรณ์ยางพาราภายในสวนยางพาราของชาวบ้านค่ะได้รับความเสียหายเช่นกันก็บอกว่าแปลกนะคะตั้งแต่อยู่มากว่า20ปีนะคะยังไม่เคยเห็นช้างลงมาหากินในหมู่บ้านนี้เลยนะคะครั้งนี้เป็นครั้งแรกไม่เคยเห็นช้างป่าโขลงใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะคะแล้วก็อาจจะเป็นโขลงของลูกช้างป่าหรือว่าน้องกัญญาที่พลัดหลงก็เป็นได้นะคะเพราะว่าอยู่ในระแวกเส้นทางเดียวกันนะคะกับน้องกัญญาที่พลัดหลงด้วยส่วนชาวบ้านบางรายในหมู่บ้านนะคะที่ปลูกข้าวนาปีไว้และกำลังสุกงอมเนี่ยก็ต้องช่วยกันเร่งเกี่ยวข้าวนะคะหนีช้างเพราะว่าหวั่นว่าช้างป่าจะพาโขลงกลับมากัดกินข้าวเสียหายได้อีกหรือเปล่านะคะเรื่องนี้เนี่ยทางด้านของนายวิษณุกุมภานะคะหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวก็กล่าวว่าช่วงนี้เนี่ยข้าวนาปีกำลังตั้งท้องออกรวงนะคะสุกงอมรอการเก็บเกี่ยวข้าวใหม่ที่มีกลิ่นหอมก็อาจจะทำให้เกิดการกระตุ้นช้างป่าลงมาหากัดกินข้าวนะคะประกอบกับว่าเริ่มเข้าสู่หน้าแล้งแล้วด้วยบนเขาก็อาจจะเหลือน้ำน้อยนะคะแหล่งอาหารก็เช่นกันก็น้อยลงเนาะอาจจะทำให้ช้างเนี่ยลงมาหาอาหารนะคะนอกเขตป่านั่นเองโดยขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ค่ะเฝ้าระวังตรวจตราอย่างถี่ถ้วนนะคะแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านค่ะระมัดระวังถ้าพบเห็นช้างป่าออกมาก็ให้รีบเลยนะคะรีบแจ้งสายด่วน1362หรือว่าจะโทรศัพท์ไปได้นะคะที่หมายเลข 0854646363 นะคะ 5 464 6363 นะคะ หรือว่าเบอร์ 1362 เนาะพร้อมกับมีการจัดชุดเคลื่อนที่เร็วนะคะ เฝ้าระวังแล้วก็คอยผลักดันช้างป่า ลงพื้นที่เฝ้าระวังไม่ให้ช้างป่าเนี่ยออกมาหากินพืชผลการเกษตรของชาวบ้านแล้วด้วยนะคะ ส่วนความเสียหายก็จะมีการออกสำรวจหาทางช่วยเหลือชาวบ้านต่อไปด้วยค่ะ
ครับผมนี่ก็เป็นเรื่องของช้างป่านะครับที่มีการลงมาหาอาหารกินนะครับซึ่งตอนนี้ข้าวกำลังได้ที่นะครับ
อืม
เขาก็บอกว่าไปกระตุ้นเขานะให้ลงมานะครับเพราะว่ากำลังได้ที่ได้กลิ่นอาหารพอดีนะครับประกอบกับเข้าสู่ฤดูหนาวอาหารต่างๆบนเขาก็มีน้อยนะครับก็เลยลงมาอยู่ข้างล่างนะครับอย่างนี้ถ้าใครเจอนะครับก็
ใช่ค่ะ อืม
ให้โทรหาเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับแจ้งทางเจ้าหน้าที่ให้คนที่เขามีความเชี่ยวชาญนะครับมาดูแลสถานการณ์ต่างๆนะครับอย่าเข้าไป ไล่ช้างเองนะครับอันตรายนะครับเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุเกิดอะไรต่างๆอันตรายกับเรานะครับก็โทรหาเจ้าหน้าที่ดีกว่านะครับ